สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ จะเป็นการพับแบบดอกดาวมณีดวงเดือนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้สวยงามมากๆค่ะ ค่ะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญและกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ที่เป็นชิ้นงานตัวอย่างตรงนี้ปาเลือกใช้เป็นของ ที ดับเบิลยู ขนาด สิบสอง มิลหรือว่าเบอร์สองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะกากเพชรสีขาวหนึ่งฝั่ง และอีกหนึ่งฝั่งก็จะเป็นสีพื้นในรูปแบบนี้ค่ะ แต่ว่าในการทำให้เพื่อนๆรับชมในคลิปนะคะปาเลือกใช้เป็นของตาละครังเบอร์สองหรือว่าขนาด สิบสอง มิลก็จะเป็นลักษณะสีพื้นที่แตกต่างกันออกไปในรูปแบบนี้ค่ะ ในส่วนของเพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบนะคะ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นค่ะ ในคลิปนี้ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว สามสิบสี่ นิ้วจำนวน สี่ เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอด เราไปเริ่มพับกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด จากนั้นพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจากหนึ่งฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ สาม เซนติเมตร และต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานสี่ ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อนสามเส้น เหลือไว้หนึ่งเส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่หนึ่ง จากนั้นนะคะเราจะหาริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ และเมื่อเส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปเส้นที่สองนำมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ คล้องเส้นที่สาม โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่หนึ่ง จากนั้นดึงปลายของเส้นที่สามลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐานแปด โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุม เริ่มต้นการทำมุมที่หนึ่งจะเป็นมุมที่อยู่ด้านล่าง ให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา เส้นที่สองฝั่งขวาพับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่สามด้านบน พับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง สุดท้ายเส้นที่สี่ฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่งจากนั้นดึงให้กระชับค่ะ และต่อไปนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมดสี่เส้น โดยเรียงจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่หนึ่งเพื่อนๆหยิบมาเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ต่อไปเส้นที่สองนำมาทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามทับเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ทับเส้นที่สาม เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบทั้งสี่เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับวางลงไป และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สองค่ะก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สามค่ะก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิม จะวางลงไปเลยนะคะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และสุดท้ายเส้นที่สี่ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิม จะวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และเมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนสี่เส้นตรงนี้ เราจะลดให้เหลือเพียงแค่สามเส้น ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดจับวางลงไป จากนั้นสามเส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่หนึ่งในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ สอดปลายเก็บเข้าไปแล้วเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่สองในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จับแยกออกมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกัน จากนั้นก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ และสุดท้ายเส้นที่สามเพื่อนๆจับแยกออกมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันนะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ จากนั้นเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะพาดเส้นริบบิ้นลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้าย เริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง และเส้นที่สามพาดริบบิ้นเส้นที่หนึ่งลงไปหน้าเส้นที่สามที่นับ เราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ จนกว่าจะครบห้าเส้น ต่อไปเส้นที่สองจับขึ้นมาด้านบนเหมือนเดิม แล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้าย เส้นที่สามทำแบบเดียวกันค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ และสุดท้ายเส้นที่ห้าก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายอีกเช่นเดิม และเมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบทั้งห้าเส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนสามเส้นตรงนี้เราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่หนึ่งในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ สอดปลายเก็บเข้าไปแล้วเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปเส้นที่สองในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิม จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันจากนั้นก็ดึงให้กระชับ และสุดท้ายเส้นที่สามค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออก ตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันจากนั้นก็ดึงให้กระชับเลยนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการสอดค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวาค่ะ แบบนี้นะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปเราจะทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ สอดเก็บในรูปแบบเดียวกันวนไปเลยนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วดึงให้กระชับค่ะ และขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านนะคะ ปะขอเพิ่มเติมนะคะ ในคลิปนี้เราจะใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ และขั้นตอนต่อไป เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบ เริ่มต้นการทำค่ะเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับริบบิ้นบิดมาทางด้านหน้าให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นจับแนวเส้นโค้งคว่ำลง แล้วก็ม้วนเข้าไปด้านหลังนะคะ หนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไป ตรงส่วนของด้านหน้าของเส้นที่เราทำอยู่ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมของเขาเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวา แบบนี้ค่ะ แนวเส้นนี้นะคะคือแนวเส้นที่เราทำ จากนั้นนะคะก็นับไปอีกสามช่องทางด้านขวามือ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง และช่องที่สาม สอดปลายเก็บเข้าไปแล้วเมื่อปลายเส้นโผล่แล้ว ดึงให้กระชับก็จะได้ลักษณะกลีบในรูปแบบนี้ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็ทำวนไปทางด้านขวาเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปเส้นที่สองทำแบบเดียวกันจับเส้นริบบิ้นนะคะ บิดมาทางด้านหน้า ให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นจับแนวเส้นโค้งคว่ำลง แล้วก็ม้วนเข้าไปด้านหลังหนึ่งครั้ง แล้วก็สอดปลายเข็มเข้าไปตามแนวเส้นเดิม แล้วก็จะเป็นการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวาเหมือนกันค่ะ แบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปก็ทำในรูปแบบเดิมเลยนะคะ สอดเก็บในรูปแบบเดียวกันวนไปค่ะ ลักษณะการโค้งเส้นริบบิ้น ก็ทำเหมือนกันทุกเส้นค่ะ และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ต่อไปก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น แล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบล้อมด้านข้าง เริ่มต้นการทำค่ะเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะจับในส่วนของตรงกลางเส้นนะคะ ยกมุมโค้งขึ้นด้านบนแบบนี้ แล้วยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องที่สองทางด้านขวา แนวเส้นนี้นะคะ คือแนวเส้นที่ปาทำจากนั้นก็นับไปอีกสองช่องทางด้านขวามือ ช่องที่หนึ่ง และช่องที่สอง ยกปลายสอดเก็บเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะบังคับปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอกในรูปแบบนี้ เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้ลักษณะกลีบโค้งด้านข้างแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็จะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆค่ะ ต่อไปเส้นที่สองก็ทำเหมือนเดิม จับแนวเส้นโค้งขึ้นมาด้านบน แล้วก็สอดปลายนะคะ เข้าไปในห่วงของเส้นที่เราทำไปแล้ว แล้วก็สอดเข้าไปตรงช่องที่สองทางด้านซ้าย โทษทีค่ะ ทางด้านขวาเหมือนกันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้นะคะ เส้นต่อๆไปก็ทำในรูปแบบเดิมค่ะ และเส้นสุดท้ายก็ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ต่อไปก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น แล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆหันหน้าดอกตรงส่วนนี้ไปฝั่งตรงข้ามจะเป็นลักษณะการตะแคงเหรียญ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ มาหนึ่งเส้น จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะทำการสอดเก็บปลายเส้นโดยวิธีการโค้งปลายเส้นขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาจะเป็นช่องติดกับเส้นที่เราทำอยู่คือช่องนี้นะคะ สอดปลายเก็บเข้าไปแล้วเมื่อปลายเส้นโผล่แล้ว เราก็บังคับปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอก จากนั้นดึงให้กระชับแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปเราก็ทำวนไปทางด้านขวาค่ะ ทำในรูปแบบเดียวกันเลย และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเราก็มาดูตรงส่วนของกลีบล้อมด้านหน้าตรงนี้นะคะ ว่ายังมีตรงส่วนของกลีบไหนที่ยังได้ระยะที่ไม่เท่ากัน ถ้าตรงส่วนของกลีบไหนที่สูงจนเกินไปนะคะ เราก็จับตรงส่วนของเส้นที่เราได้สอดนะคะ ดึงย้อนลงมาแบบนี้ จากนั้นก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น ก็จะได้กลีบที่เป็นระยะที่เท่ากันแบบนี้แล้วค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้ว ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ และเมื่อตัดปลายเส้นออกแล้ว เราก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ และขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการใส่เหรียญค่ะ ก็จะเป็นการสอดเข้าไปตามแนวเส้นแบบนี้นะคะ ซึ่งในคลิปนี้สามารถใส่เหรียญได้ทุกขนาด เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เหรียญของเราก็จะอยู่ด้านในแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ